รายงานการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ของนาย phanuwat chaiya โรงเรียนบ้านใหม่ปางค่า ภูลังกาอนุสรณ์ สาขาบ้านห้วยกอก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน เข้าสู่รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ของนาย phanuwat chaiya โรงเรียนบ้านใหม่ปางค่า ภูลังกานุสรณ์ สาขาบ้านห้วยกอก ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นาย phanuwat chaiya เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งครูผู้ช่วย สาขาวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านใหม่ปางค่า ภูลังกาอนุสรณ์ สาขาบ้านห้วยกอก ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาที่โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย ข้าพเจ้าได้รับการศึกษาที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ระดับปริญญาตรี ข้าพเจ้าได้รับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านใหม่ปางค่า ภูลังกาอนุสรณ์ สาขาบ้านห้วยกอก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอน รายวิชาสังคมและความเป็นพลเมืองชั้น ป หนึ่ง รายวิชาเศรษฐกิจและการเงินชั้น ป หนึ่ง รายวิชาสังคมและความเป็นพลเมืองชั้น ป สอง รายวิชาเศรษฐกิจและการเงินชั้น ป สอง รายวิชาสุขภาพกายและจิตชั้น ป สอง รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้น ป สี่ รายวิชาชุมนุมชั้น ป หนึ่ง รายวิชาลูกเสือเนตรนารีชั้น ป หนึ่ง และรายวิชาแนะแนวชั้น ป สอง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ และได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมพัฒนาการอ่าน เขียน และคิดคำนวณ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมสนับสนุนการทดสอบระดับชาติ เป็นต้น องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งตัวได้ถูกต้องตามกาลเทศะ ใส่ชุดข้าราชการทุกวันจันทร์ มาปฏิบัติหน้าที่ตามเวลากำหนด อยู่เวรตามที่ได้รับมอบหมาย คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น การยึดหลักพรหมวิหารสี่ การเคารพจารีตประเพณี มีจิตสาธารณะ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพัฒนาตนและติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวทางการศึกษาในเรื่องของความก้าวหน้าในวิชาชีพครูอยู่เสมอ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มุ่งมั่นในการทำงาน เข้าร่วมประชุม อบรม ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน ทั้งช่วยเหลือศิษย์เสมอ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในใบงานของนักเรียน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักของความพอเพียงไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ เป็นการทำหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์วิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงในส่วนที่ของตนเองบกพร่องให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดเพื่อนำมาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคโนโลยีการศึกษา ทำให้การเรียนการสอน การเรียนรู้ของผู้เรียน แสดงออกถึง ความรู้ ความสามารถ ทักษะตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีพัฒนาการตามวัย มีสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน มีการจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและดำเนินช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมการฝึกอบรมหรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ การทำงานเป็นทีม เป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงยึดหลักทำงานเป็นทีมดังนี้ หนึ่ง มีวัตถุประสงค์ต้องชัดเจน สอง มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน สาม มีผลต่อการทำงานลุล่วงตามเป้าหมาย สี่ ประเมินผลและปรับปรุงงานเสมอ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารวิชาการ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint Canva จึงช่วยในการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน สามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม การนำเสนอ การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณครับ